สวัสดีค่ะ สวัสดีบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีตัว KLINIQ นะคะเอ่อยัง maintain neutral อยู่นะคะ แต่ว่า target กลางปี หกเก้า เนี่ยเรามีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ เป็น ยี่สิบสี่จุดสาม จากเดิมที่ ยี่สิบสามจุดสี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นนะคะเอ่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีการประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็ หลักๆเนี่ยเป็นการ preview quarter สอง แล้วก็อัปเดตตัวแนวโน้มธุรกิจนะคะสำหรับตัว guidance ของ quarter สองเนี่ย ผู้บริหารเนี่ย ให้ให้ทิศทางว่าตัว cash sale เนี่ยมันน่าจะดีขึ้น Q on Q นะคะแล้วก็ การ รับรู้รายได้เนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นจากไตรมาสก่อน เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้ดีขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะคะแล้วก็ ตัว same store sale growth เนี่ยก็อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year อันนี้ก็ เรียกว่า drive ด้วยด้วยตัวแบรนด์ของ LabX เป็นหลักนะคะแต่ว่า
อืม
ทางบริษัทเนี่ยไม่ได้ให้ ตัว guidance สำหรับตัว margin ใน quarter สองนะคะ แล้วก็คงเป้า ตัวรายได้แล้วก็ net profit margin ของทั้งปีไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามีการปรับ ประมาณเอ่อโทษนะคะเราประมาณการกำไรในไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่ core profit นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะคะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะแต่ว่าเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะกำไรครึ่งปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะปันผลครึ่งแรกเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ไฮไลท์ของ quarter สองเนี่ยก็คือเราน่าจะเห็นตัว cash sale เอ่อเป็น record high นะคะแล้วก็โมเมนตัมรายได้ที่ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าเรายังมองว่าตัว margin เนี่ยยังน่าจะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะเพราะว่า
อืม
จะมีการเปิด ห้า สาขานะคะในไตรมาสนี้เทียบกับ หนึ่ง สาขาในไตรมาสแรกนะคะเราปรับประมาณการกำไรขึ้นเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อปีนะก็จากการปรับสมมติฐานรายได้แล้วก็อัตรากำไรขึ้นนะคะเรายัง neutral นะคะแนวโน้มของตัว cash sale ที่มันน่าจะเป็น new high เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นบวกนะคะก็ราคาก็มีการสะท้อนไป สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์นะคะแต่ว่า เรายัง เอ่อมีมุมมองที่ระมัดระวังอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มกำไรนะคะที่มันอาจจะไม่ได้โตไปในทิศทางเดียวกับรายได้นะเพราะว่าตัว operating leverage นะหรือว่าไอ้ตัวต้นทุนคงที่เนี่ย เอ่อมันยังไม่สามารถจะเกิด benefit ได้จำกัดในในช่วงที่เขายังขยายตัวอยู่ต่อเนื่อง
อืม
นะคะแล้วก็ เอ่อต้องบอกว่าการเปิดสาขาในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ มันอาจจะทำให้เรื่องของ break even หรือจุดคุ้มทุนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้เราอาจจะเริ่มเห็นบ้างแล้วจากการที่ KLINIQ เนี่ยมีการปิดสาขานะคะไปสองแห่งเมื่อตอนปลายปีนะแล้วก็ quarter นี้เนี่ย quarter สองเนี่ยก็ปิดไปอีกหนึ่งแห่งนะคือจริงๆเนี่ยตรงนี้เรามองมองแบบสองมุมนะการปิดสาขาเนี่ยก็คือเขาก็ flexible แหละว่าอ่ะถ้าตรงนี้มันไม่สร้างรายได้ไม่เกิดประโยชน์ไม่คุ้มทุนเนี่ยก็ปิดนะแล้วก็ย้ายอุปกรณ์ไปที่ใหม่นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็กำลังบอกเราว่าเอ๊ะมันไม่เคยเกิดขึ้นนะสำหรับตัว KLINIQ นะคะมันแปลว่าอาจจะมีเรื่องของ demand เนี่ยเริ่มมีผลกระทบหรือเปล่านะคะก็ก็เอ่อให้ไว้เป็นเป็นเป็นเอ่อ เป็นข้อสังเกตนะคะก็ตัว KLINIQ จะประกาศงบในวันที่สิบสามสิงหาคมค่ะ มีสรุปเท่านี้ค่ะบอม
อืม พี่มดผมถามนิดนึงครับคือ ถามนิดนึงผลกระทบของเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวเนี่ยพี่มดกำลังจะบอกว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนี่เหมือนมันยังไม่เห็นหรอครับเพราะมันเมื่อกี้พี่มดบอกว่า
อืม
cash ดีมาก
ใช่ ใช่คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เอ่อที่เรามองอยู่ตอนเนี้ยคือ คือถึงแม้ว่า quarter สองเนี่ย cash จะเป็น cash sale จะเป็นเอ่อ record high นะ
อืม
แต่ถ้าเราดูในแง่ของ momentum เนี่ยมันก็ดูชะลอลง นะคะในเชิงของ momentum อ่ะมันดูมันดูไม่ได้ strong มากแล้วก็เอ่อเอ่อเขาเรียกการที่ตัวเลขเนี่ยมันเหมือนกับดูกว่าดูดีกว่าที่เราคิดไว้เนี่ยมันก็อาจจะมียังไม่ได้แบบโอ้โหถึงว่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเอ่อ factor อื่นแวดล้อมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับ positive มากขนาดนั้นนะอย่างที่เราบอกอ่ะมีการปิดสาขานะคะแล้วก็เอ่อตัวผู้บริหารเอ่อตัวตัวตัวบริษัทเองก็ยังไม่ได้ให้แนวโน้มของ
อืม
margin นะคะมันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแหละว่าเออรายได้มีการเติบโตดีแต่ว่าตัวกำไรเนี่ยมันมันยังไม่สามารถเป็นไปในในทิศทางเดียวกับรายได้นะซึ่งมันก็คือเรื่องของ operating leverage แหละที่พี่พูดไปก่อนหน้านะเพราะฉะนั้น
อืม
ยิ่งยังมันขยายไปเรื่อยๆเนี่ย operating leverage มันก็เหมือนกับมันยังไม่สามารถจะจะ benefit ได้เต็มที่นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็เราก็เห็นว่ามันก็เหมือนกับขึ้นลงขึ้นลงนะยังยังไม่ถือว่าไม่ไม่
อืม
stable เท่าไหร่ค่ะ
อืมครับ